Camera and action. มองลอดแว่น โอเค cut พร้อมครับเตรียมตัว Camera and action. เออดีครับดีครับ Cut. Camera and action.
No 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 เฮ้ยยังวะ
โอเคครับ
มันจะเล่น
<laughs>